Audio Jungle.
ต่อไปเป็นวิชาอะไรอ่ะ โอ้ยอย่าเรียนหรือเปล่าระวังเรียนสั่งเมื่อวานหนึ่งบวกหนึ่งยังบวกไม่ได้เลยโอ๊ะโอ๊ะ อะไรต่อยไม่รู้อ่ะปวดมากเลยโอ๊ะ โอ๊ะ ไม่ไหวแล้ว โอ๊ย โอ๊ยปวด
เฮ้ย นี่ไงต่อ ที่ตอนที่มันต่อยเนี่ยมาดูเร็วๆรังใหญ่มากดู
ไหนไหนไหน ใช่ใช่น่าจะตัวนี้ที่มันต่อยเราแน่เลย
งั้นเรารีบไปห้องพยาบาลกันเถอะ
เจ็บมากเลย
เบสเป็นไร
โดนตามต่อย
ไหนเราดูหน่อย เฮ้ยทำไมมันบวมขนาดนี้เนี่ยบวมมากเลยเนาะ เฮ้ย งั้นลองนี่
โอ้ โอ้ไม่เจ็บ โอ้ โอ้ไม่เจ็บ โอ้ โอ้ไม่เจ็บ โอ้ โอ้
นี่ผงยาโลดทะนงแดงรักษาแมลงสัตว์กัดต่อยไปดูที่ใช้กัน
วิธีการใช้ยา นำผงโลดทะนงแดงปริมาณพอเหมาะ ไปผสมกับน้ำเปล่าหรือน้ำมะนาว จนมีลักษณะเหนียวข้นคล้ายโคลนก่อนนำไปทาที่แผล
สรรพคุณ รักษาพิษงู ต่อ แตน ตะขาบ แมงป่อง แมงมุม รวมไปถึงเห็ดเบื่อ
ว่าแต่เธอได้ยาลดทะนงแดงนี้มาจากไหนหรอ
เดี๋ยวเราพาไปศึกษาที่แหล่งเรียนรู้สมุนไพรโลดทะนงแดงที่บ้านตะเอียะไปกันเลย
ถ้างูเห่างูอะไรก็กินครั้งเดียวงูเขียวหางไหมพวกไอ้ถ้าพวกตะขาบพวกแมงป่องหรือพวกไอ้แมงมุมแมงอะไรเนี่ยตัวหัวเสือหัวอะไรเนี่ยเราไม่ต้องกิน ทาเอาก็หายแล้ว
วิธีการรักษาแบบดั้งเดิม แบ่งออกเป็นสองวิธีคือ หนึ่ง วิธีการดื่มเพื่อรักษาพิษงู โดยการฝนโลดทะนงแดงและเมล็ดหมากแห้งบนหินลับมีด แล้วนำไปละลายในน้ำ สตรีมีครรภ์ไม่ควรดื่ม ให้ใช้วิธีการทา สอง วิธีการทา เพื่อรักษาแมลงสัตว์กัดต่อย โดยการบีบมะนาวลงบนหินลับมีดก่อน แล้วค่อยนำโลดทะนงแดงและเมล็ดหมากแห้งฝนลงบนหินลับมีด ให้มีลักษณะเหนียวข้นคล้ายโคลน แล้วนำมาทาที่แผล ยกเว้นแผลที่บวม ให้ใช้ผ้าชุบน้ำอุ่น เช็ดบริเวณที่บวม ก่อนทายาทุกครั้งค่ะ จากการศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่น และเข้าร่วมโครงการ Dare to Drive Your Community สองพันยี่สิบสาม คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เพื่อร่วมกิจกรรมเศรษฐศาสตร์ประยุกต์ชีวิตและชุมชน บี ซี จี กับการยกระดับคุณภาพชุมชน การพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน และการตัดต่อคลิปวิดีโอ ทำให้เราได้ความรู้มาพัฒนาผลิตภัณฑ์โลดทะนงแดงสู่ท้องตลาด
เปิดมาเสร็จแล้วแล้วก็
ไหนไม่เห็นเลยไม่เห็นผงเลย
นี่ไงผงละเอียดมากคุณลูกค้า นี่เลยแล้วก็เรามีโปรจนถึง สิบเอ็ด สิบเอ็ด เลยนะครับคุณลูกค้า อายุการเก็บรักษาสองปีนะครับคุณลูกค้า
ส่วนผมที่ได้นำตัวยามาใช้เองเนี่ยก็คือ ที่นี่ทำกิจกรรมกับเด็กๆเยาวชนนะครับแล้วก็มีบางช่วงที่เด็กๆไปจัดกิจกรรมที่สวนไผ่ แล้วก็โดนตะขาบกัดนะครับผมก็ได้ลองเอาตัวยาตัวนี้ของไตเอียไซกระสุนเนี่ยนะครับมาฝนแล้วก็ทาที่หลังของเด็กๆนะครับก็สามารถรักษาได้ตั้งแต่พิษตะขาบ พิษผึ้งต่อยต่อแตนรักษาได้หมดเลยนี่คือพิษเบื้องต้นนะครับแต่ถ้าพิษที่แรงขึ้นอย่างเช่นงูงูเห่างูเขียวหางไหม หรืองูจงอางอะไรเงี้ยครับก็คงต้องไปรักษากันที่โรงพยาบาลต่อไปแต่เรามีติดบ้านไว้